ตายหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ตายปล่อยดิ
ตรงนี้เลยนะ พ่อตัวนี้
ไปนะคะ
พ่อตัวนี้มันตายแล้ว
ปล่อยมันวางนั้นอย่าไปปล่อยมัน อันนั้นมันก็ปล่อยกับพื้นนะลูก
บ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย อุ้ย มาหาหนูทำไมอะ ไปค่ะ
มันก็ไปเองมันปรับตัว
ไป อุ้ย
โอ้ มันรัก
มันไม่ตายหรอกมันนิ่งเฉยๆมันปรับตัว
มันรักลูกไหม จับได้ใช่ไหมจับได้สิ เห็นไหม อุ้ย มาหาน้องใหม่เนี่ย
ไม่ตายใช่ไหมลูก
อุ้ยอุ้ยหนู
นี่บ๊ายบาย
หนู
บ๊ายบาย
หนูไปค่ะ โอ้
โอ้มาหาอีกแล้วพ่อตัวนี้ตายแล้วอ่ะพ่อ
ไม่ตายไม่ตายมันดิ้นเฉยๆเดี๋ยวมันก็ไปนะ ไม่ตายจะไปต้องไปไหนมัน แต่แป๊บมันก็จะดิ้นมันเอง
สนุกอะ
มันกำลังฟื้นตัวอยู่
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมปรับตัวมันก็ไปได้เห็นไหม
บ๊ายบาย
เห็นไหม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  เห็นไหม
บ๊ายบาย
อุ้ยหนู
นะมันดิ้นนะไหม มันปรับตัวแป๊บนึงนะ
จะไปแล้วใช่ไหม แล้วก็บ๊ายบาย
อุ้ยโอ้ไปแล้ว
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วว้าว
มันหนีค่ะ
นี่ปรับตัวแล้ว
อุ้ย
เนี่ยไปได้ไหม
หนู
ตัวแข็งแรงมันก็ไปละ
มันก็ไปนู่นแล้วเนาะ เดี๋ยวมันก็จะไปกิน
อุ้ย หนูดิ้นอ่ะ
อุ้ยพ่อ พ่อเห็นไหมแป๊บเดียวรองเท้าเปื้อนเลยอ่ะ
นั่งมานั่งตรงนี้นั่งกับพ่อนี่ มานั่งนี้มานั่งนี้
มันไม่มีหินเยอะ
เออนั่งนี้
พ่อเนี่ยตัวอื่น
นั่งนี่ นั่งนั่นแหละ
มันก็จะไปแล้ว พ่อจะปล่อยนี่เหรอ
ตั้งไว้เนี่ย
นี่แต่ตรงนี้เหนียวนะ
เดี๋ยวก็นั่งเลยดิเหยียบตรงนี้
นี่
ไม่ทันแล้ว
ก็ระคายตัวเอง
รองเท้าเปียกหมดแล้ว
ถอดรองเท้า
พ่อจะเป็นยีนแล้วพ่อ
หนู
นี่พ่อให้นั่งนี่พ่อให้นั่งนี่
หนูคะ
เดี๋ยวข้างล่าง
อย่าดิ้นนะคะ ครับ หนูต้องอดทน
พ่อ นะครับแล้วก็พ่อครับ
พี่จับแป๊บเดียวเนี่ยเห็นไหม
พ่อครับแล้วก็